คำสอนจากโอรินบทที่ 14 ความกระจ่างอยู่ในแสงสว่างให้มากขึ้น การพบความกระจ่างเกี่ยวข้องกับการมองชีวิตเป็นภาพรวม ด้วยกรอบเวลาที่นานขึ้น และด้วยมุมมองที่กว้างขึ้น ยิ่งเธอมองชีวิตได้กว้างไกลขึ้น เธอจะยิ่งเห็นชีวิตตัวเองชัดเจนขึ้น บรมครูผู้ล่วงรู้จุดมุ่งหมายของวิญญาณที่เกิดมาในชาติภพนี้ จึงให้คำแนะนำด้วยวิสัยทัศน์ที่กระจ่างแจ้ง เธอจะพัฒนาความกระจ่างแจ้ง เช่นนี้ให้เกิดขึ้นในชีวิตได้อย่างไร คนส่วนใหญ่มองชีวิตด้วยกรอบเวลาเพียงไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์ แทนที่จะขยายออกไปเป็นหลายๆปี แทนที่จะมองเป็นภาพรวมทั้งชีวิตบนโลกนี้ ถ้าเธอพร้อมจะมองชีวิตเป็นภาพรวม เธอจะเริ่มพบความกระจ่างในชีวิตปัจจุบัน นี่ไม่ได้หมายความว่าเธอต้องเห็นภาพชีวิตในอนาคต แต่หมายความว่ายิ่งเธอเห็นภาพชีวิตรวมของความเป็นตัวเธอมากขึ้น เธอจะยิ่งเห็นชีวิตตัวเองชัดเจนขึ้น ถ้าเธอได้ไปยังโลกอนาคต และมองย้อนกลับมาที่โลกปัจจุบัน เธอจะเห็นความเป็นตัวเธอด้วยมุมมองใหม่ เพราะความกระจ่างเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนมุมมอง คนส่วนใหญ่มีรูปแบบการคิดและนิสัยที่ตายตัว แต่ทุกครั้งที่เธอทลายกรอบและพบวิธีคิดแบบใหม่ เธอกำลังเพิ่มความกระจ่างแก่ตนเอง ความกระจ่างไม่ใช่สิ่งที่เธอได้มาและคงอยู่กับเธอตลอดไป แต่คือการปรับภาพชีวิตให้คมชัดอย่างต่อเนื่อง ลองจินตนาการถึงเรือที่พยายามหาที่จอดริมชายทะเลในเวลาที่หมอกลงหนาจัด และคนบนเรือมองอะไรไม่เห็น พวกเขาจึงไม่อาจลงจากเรือหรือทำการใด เมื่อหมอกจางลง พวกเขาจึงเริ่มเห็นเส้นขอบฟ้าและชายฝั่งรางๆ แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ตรงนั้น พวกเขาจึงไม่ทำอะไร ไม่นานหมอกก็จางหายไป ภาพเบื้องหน้าชัดเจน พวกเขารู้แล้วว่าเบื้องหน้าคืออะไร และเริ่มเตรียมตัวลงมือกระบวนการความกระจ่างก็เช่นกัน เริ่มแรกความคิดของเธอยังคลุมเครือไม่ชัดเจน เพราะนั่นคือวิธีที่แก่นแท้กลายเป็นรูปร่าง แต่เมื่อกระบวนการรับรู้เริ่มขึ้น ความคิดใหม่และวิธีมองแบบใหม่ก็ผุดขึ้นตาม เป็นรูปเป็นร่างลางๆ เธอมักรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นยังไม่ใช่ มันอาจเริ่มจากความรู้สึกไม่สบายใจ เพราะกระบวนการเกิดความกระจ่างคือกระบวนการปล่อยวางความสับสนด้วยเช่นกัน มันอาจเป็นความโหยหา ความปรารถนา ความต้องการ หรือความจำเป็น มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการตระหนักรู้ทางอารมณ์ของเธอ หลังจากที่มันผ่านเข้ามาในการรับรู้ ความกระจ่างไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใด แต่ต้องอาศัยกระบวนการต่อเนื่อง เมื่อเธอเริ่มรู้สึกไม่พอใจ แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง จงถามตัวเองว่า ฉันจะปรับภาพนี้ให้ชัดได้อย่างไร ยิ่งเธอระบุความรู้สึกที่เกิดขึ้นออกมาได้ชัด เธอจะยิ่งได้รับความกระจ่างเร็วขึ้น ลองนึกถึงบางเรื่องที่เธอไม่สบายใจ แต่ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร มุ่งความสนใจไปที่สิ่งนั้น แล้วตัดความคิดอื่นออก ระบุออกมาให้ชัดว่าความรู้สึกไม่สบายใจนั้นเป็นเรื่องอะไร เมื่อเธอจดจ่ออยู่กับความรู้สึกนั้น พยายามหาถ้อยคำมาอธิบาย ใช้ความคิดหลายๆทาง สุดท้ายเธอจะหาคำอธิบายที่ลงตัวกับสิ่งที่เธอรู้สึก และเมื่อเธออธิบายความรู้สึกนั้นได้ เธอจะกระจ่าง ความกระจ่างเกิดจากการเสาะหาและการค้นพบข้อมูลที่เธอต้องการ รวมทั้งเกิดจากการอดทนที่จะค้นหาแสงแห่งปัญญา ซึ่งจะช่วยให้เธอตัดสินใจไปในทางดี ความกระจ่างมักเกี่ยวข้องกับวิธีการมองสิ่งต่างๆ เพื่อจะใช้ประโยชน์จากมัน เพื่อให้สอดคล้องและปรับเปลี่ยนให้เข้ากับตัวตนของเธอ การลงมือทำเกิดขึ้นหลังการตัดสินใจเสมอ และการตัดสินใจจะกระจ่างถ้าเธอใช้ชีวิตจากระดับพลังงานขั้นสูง ความกระจ่างมีคุณค่าอย่างไร เป็นประโยชน์ต่อเธออย่างไร ความกระจ่างช่วยเร่งวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของเธอได้มาก ความจริงแล้วมันช่วยล่นระยะเวลาได้หลายปี ความกระจ่างหมายถึงการใช้เวลาใคร่ครวญปัญหาในชีวิต สำคัญกว่าที่จะใคร่ครวญปัญหาแทนที่จะดิ้นรนไปตามมัน เธอหลายคนอยากรีบลงมือ อยากเห็นผลลัพธ์ แต่เธอจะพบวิธีกระทำที่ถูกต้องได้ไม่ยาก ถ้าเธอพร้อมใช้เวลาใคร่ครวญ ดึงตัวตนขั้นสูงเข้าร่วม จดจ่อตั้งมั่น และสร้างพื้นที่ที่จะทำเช่นนั้นได้ ความกระจ่างเกิดจากจิตใจตั้งมั่น จดจ่อความคิด และกำหนดความสนใจ เราเกิดความกระจ่างได้โดยการฝึกระบุความรู้สึกที่เกิดขึ้นให้ถูกต้องแม่นยำ ความกระจ่างหมายถึงการมีสมาธิจดจ่อ และมีคลื่นพลังงานอยู่ในระดับที่ผู้อื่นไม่อาจรบกวนเธอได้ ยิ่งคลื่นพลังงานของเธอกระจ่างแจ้ง เธอจะยิ่งเป็นอิสระจากความคาดหวัง หรือความต้องการของผู้อื่น เส้นทางชีวิตก็จะชัดเจนมากขึ้น ความกระจ่างไม่เพียงช่วยให้เธอบรรลุจุดมุ่งหมายในชีวิต แต่ยังช่วยให้ชีวิตทุกด้านของเธอราบรื่นอีกด้วย จงมีความกระจ่างในความตั้งใจ เธอตั้งใจจะทำอะไรในชีวิต พัฒนาตนเองมีความสุข มีความเบิกบานหรือเปล่า หรือเธอตั้งใจจะช่วยเหลือและเยียวยาผู้อื่น ยิ่งเธอมีความกระจ่าง พลังงานจะยิ่งหลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตทุกด้าน จุดมุ่งหมายชีวิตเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้เธอชัดเจนได้ ความกระจ่างในมุ่งหมายชีวิต จะนำพลังงานที่สว่างไสวเข้ามาสู่ชีวิตทุกด้าน เธออาจสงสัยว่าแก่นแท้ของจุดมุ่งหมายชีวิตฉันคืออะไร มันคือความปรารถนาจากส่วนลึกในตัวเธอ ซึ่งทำให้เธอเบิกบานที่สุด ซึ่งเธอนึกถึงและฝันถึงอยู่ตลอด มันคือแรงกระตุ้นจากส่วนลึกของวิญญาณ คือแรงดลใจ คือความฝันที่มีอยู่ในตัวเธอ เมื่อกระจ่างในจุดมุ่งหมายชีวิต ขั้นต่อไปคือกระจ่างในความตั้งใจ เธอตั้งใจจะบรรลุจุดมุ่งหมายชีวิตอย่างไร และที่สำคัญกว่านั้น เธอตั้งใจที่จะลงทุนลงแรงหรือเปล่า ความตั้งใจแน่วแน่ คือภาพหรือวิสัยทัศน์ที่เธอกำลังสร้างขึ้นมา เวลาเธอตั้งใจจะทำอะไรสักอย่าง เธออาจมีหรือไม่มีภาพที่ชัดเจนของผลสำเร็จหรือเป้าหมาย ในแง่หนึ่ง ความกระจ่างในความตั้งใจอาจเป็นภาพจุดมุ่งหมายของเธอ หรือเป็นกระบวนการที่เธอต้องการประสบระหว่างทาง เธออาจเพียงอยากสร้างชีวิตที่มีความสุข หรือเพียงอยากกระจ่างในความตั้งใจที่จะทำบางสิ่งให้สำเร็จ ต่อมาคือความกระจ่างในแรงจูงใจ อะไรคือแรงจูงใจให้เธอทำอะไรบางอย่าง ไม่ว่าเธอจะกำลังลงมือทำอะไร เธอต้องรู้ชัดว่าเธอกำลังทำไปเพื่ออะไร เธอต้องการอะไรจากมัน เธออยากได้รับผลสิ่งใดจากผลนั้น ความกระจ่างมักหายไปหลังจากลงมือทำแล้วไม่ได้รับสิ่งที่คาดหวัง เธออาจลงมือสร้างบางอย่างที่เธอคิดว่าเธอต้องการ แต่สุดท้ายก็พบว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการจริงๆ ถ้าเธอรู้ชัดว่าเธอต้องการอะไร ความคาดหวังจะได้รับสิ่งใด จักรวาลจะส่งสิ่งที่เธอต้องการมาให้ในรูปแบบต่างๆได้ง่ายขึ้น ยังมีความกระจ่างในข้อตกลง ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ใกล้ชิด ความสัมพันธ์ระหว่างคนรู้จัก ความสัมพันธ์ทางธุรกิจ ความสัมพันธ์ระหว่างหุ้นส่วน หรือความสัมพันธ์ภายในกลุ่มคน มักจะมีข้อตกลงแฝง ยิ่งข้อตกลงแฝงถูกเปิดออกมา เธอจะยิ่งกระจ่างมากขึ้น ความขัดแย้งและความผิดหวังต่างๆ เกิดจากการไม่เข้าใจข้อตกลงให้ชัดเจน คนหนึ่งทำตามข้อตกลงในแบบที่ตนเข้าใจ ขณะที่อีกคนทำอีกแบบ ความจริงแล้วทั้งคู่สร้างความชัดเจนร่วมกันได้ แต่ถ้าพวกเขาไม่สื่อสารกันให้ดี ก็จะเกิดความสับสนได้ การสื่อสารอย่างใส่ใจนำมาซึ่งความกระจ่าง ความกระจ่างในการสื่อสารหมายถึงการพูดคุยสื่อสารด้วยความเที่ยงตรง และยังหมายถึงการไม่โอ้อวดประสบการณ์ของเธอเกินจริง คือการไม่พูดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้แย่กว่า หรือดีกว่าที่เป็นจริง เมื่อเธอเจอเหตุการณ์ไม่ดี เธอมีแนวโน้มที่จะพูดเกินจริง และการทำเช่นนั้นจะสร้างการสื่อสารที่ไม่ถูกต้องแก่ตนเองและผู้อื่น ก่อให้เกิดประสบการณ์ที่ไม่แจ่มชัด หรือกระทั่งในเชิงลบ จงสังเกตคำพูดที่เธอคุยกับผู้อื่น ลองถามตัวเองดูว่า เธอกำลังเล่าประสบการณ์ที่ถูกต้องอยู่หรือไม่ หรือเธอกำลังพยายามสื่อสารเพื่อให้อีกฝ่ายประทับใจ สงสาร เห็นใจ เข้าอกเข้าใจ หรือสับสน เธอกำลังบิดเบือนความจริงอยู่หรือเปล่า ตอบตนเองให้ได้ว่าเธอต้องการอะไรจากเขากันแน่ เธอคุยกับเขาเพราะหวังว่าจะได้บางอย่างจากเขาหรือไม่ เธอหวังว่าจะได้สิ่งที่เป็นข้อตกลงแฝงใช่ไหม สำคัญที่เธอควรบอกสิ่งที่เธอต้องการให้ชัดเจน ถ้าเธอไม่อยากผิดหวัง การสื่อสารเป็นปัจจัยหนึ่งที่สามารถควบคุมสถานการณ์ในชีวิต และสิ่งที่เธอดึงดูดเข้ามา เมื่อเธอสื่อสารอย่างเที่ยงตรงและรู้จุดประสงค์ของการสื่อสาร เธอจะพบว่าความรู้สึกที่เธอมีต่อผู้อื่นและโลกใบนี้จะเปลี่ยนไป จงมีความกระจ่างในจุดมุ่งหมาย ความตั้งใจ และแรงจูงใจของเธอ เมื่อเธอมีความกระจ่างในจุดมุ่งหมาย ความตั้งใจ แรงจูงใจ ข้อตกลง และการสื่อสาร เธอจะทำอะไรลื่นไหลไม่ติดขัด หลายคนคิดว่าการรู้ชัดว่าต้องทำอะไรคือจุดเริ่มต้น แต่การมีจุดมุ่งหมายชัดเจนต่างหากที่เป็นจุดเริ่มต้น การรับรู้ที่กระจ่างชัดจะช่วยให้เธอสร้างวิสัยทัศน์ที่ตรงกับแรงจูงใจส่วนลึกภายในตัวเธอ ความกระจ่างในความหมายทางจิตวิญญาณคือ การที่ตัวตนระดับร่างกาย ตัวตนระดับจิตใจ และตัวตนระดับอารมณ์สอดคล้องกับตัวตนระดับจิตวิญญาณ ซึ่งเกิดขึ้นได้หลายวิธี เธออาจเริ่มจากการชำระรัศมีกาย โดยการปรับสมดุลพลังงาน แล้วใช้จิตใจสร้างความกระจ่างขึ้นมา จิตใจเป็นเพียงเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่ง เธออาจสร้างความกระจ่างผ่านการชำระรัศมีกาย และการสร้างจินตภาพ แต่การเชื่อมจิตวิญญาณเข้ากับจิตใจ จะนำความกระจ่างมาให้เธอได้มากกว่าวิธีอื่น ถ้าเธอต้องการความกระจ่าง จงร้องขอต่อวิญญาณของเธอ จิตวิญญาณมีคำตอบให้เธอเสมอ และเชื่อมเธอเข้ากับกระแสพลังงานของโลก ซึ่งนำความสมบูรณ์พูนสุข ความรัก สันติสุข และสิ่งที่เธอร้องขอมาให้ คราวนี้ลองนึกถึงสิ่งที่อยากได้รับความกระจ่าง จินตนาการว่าเธอกำลังเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของเธอ วาดภาพว่ามีพลังงานแสงสว่างผ่องใสกำลังไหลเข้าสู่จิตใจเธอ เข้าไปชำระและปรับความคิดให้อยู่ในรูปแบบที่ช่วยให้เธอเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตที่สว่างไสวและรื่นรมมากขึ้น รู้สึกว่ากระแสพลังงานกำลังไหลเข้าสู่ตัวตนทุกระดับทั่วร่างกายจิตใจและอารมณ์ สอดสารประสานเข้าด้วยกัน ถ้าเธออยากรู้มากขึ้นเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายชีวิตของเธอ หรือสถานการณ์ในชีวิต จงร้องขอ แต่เธอต้องมีเวลาและมีความตั้งใจที่จะรอฟังคำตอบ ลองหาเวลานั่งเงียบๆ ครั้งแรกเธออาจจะไม่ได้ยินคำตอบ แต่การสร้างพื้นที่ว่างในใจอย่างต่อเนื่อง เพื่อรอคำตอบเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว เวลาที่เธอทำใจให้ปลอดโปร่งผ่อนคลาย และร้องขอข้อมูลที่เธอต้องการ เธอจะได้รับ เหมือนกับสถานีรับคลื่นวิทยุ ยิ่งเธอสร้างพื้นที่ในการรับคลื่น เธอจะรับคลื่นได้มากขึ้น และยิ่งเธอใช้เวลาทำใจให้ปลอดโปร่ง หาเวลาคิดเงียบๆ เชื่อมต่อกับพลังงานขั้นสูงในตัวเธอ เธอจะพบว่าการลงมือลงแรงของเธอ แตกต่างจากแต่ก่อนอย่างสิ้นเชิง เธออาจลดการกระทำลงได้ถึง 80% หรือมากกว่านั้นเมื่อเทียบกับเมื่อก่อน การใช้เวลาครึ่งชั่วโมง ใคร่ครวญให้กระจ่าง จะช่วยให้เธอไม่ต้องเสียเวลาหลายปีไปกับเส้นทางที่ล่าช้า เธอเร่งการเติบโตทางจิตวิญญาณได้โดยการใช้เวลาทำใจให้กระจ่าง ลองร้องขอสิ่งที่เธอต้องการ และเปิดใจรับ